ครับสวัสดีครับวันนี้ทางช่องนายช่างของเรานะครับก็จะพามาชม ชุด โครงเหล็ก ขุดเหรียญนะครับ ที่ทำการประกอบขึ้นมาเองนะครับ ตัวนี้เป็นชุดขนาดเล็ก สำหรับงบน้อยนะครับตัวนี้จะเป็นการ์ด 1160 Super นะครับจำนวน 1 2 3 4 ใบนะครับตัวนี้ อีก2ใบจะเป็น2060 นะครับที่เอามาเสริมเข้านะครับพอดี มันมีของอยู่แล้วก็เลยเอามาใส่เพิ่มเข้าไปนะครับ ชุดนี้จะออกแบบให้มีพัดลมนะครับ2ด้านนะครับ ด้านนี้ก็จะดูดเข้าไปนะครับดูดลมเข้าไปเป่าเข้าไปนั่นเอง แล้วก็จะดูดลมออกนะครับด้านบนเป็นการระบายความร้อนให้ลอยขึ้นนะครับ ตามหลัก ความร้อนที่ลอยขึ้นนะครับ ตัวเมนบอร์ดนะครับก็จะเป็นรุ่นที่สามารถเสียบ USB ได้เลยนะครับ เป็นเมนบอร์ดขนาดเล็กนะครับตัวนี้ได้ทำคลิปแนะนำไปก่อนหน้านี้แล้ว ลองเข้าไปย้อนชมดูนะครับในส่วนของอุปกรณ์ พวกเมนบอร์ดพวกแรม แล้วก็ PSU นะครับตัวนี้ ซึ่งวันนี้ก็จะพามาชมนะครับเป็นผลที่ได้นะครับหลังจากการประกอบและก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็คือค่าที่เราปรับตั้ง overclock ไว้นะครับ ตัวนี้คือผลที่ได้นะครับ ในส่วนของ การ์ดของผมนะครับ4ตัว1160 Super ก็จะเป็นของ Gigabyte นะครับตัวนี้ ค่าที่ได้นะครับอยู่ที่ประมาณ 33 MHz นะครับ เมกะเฮิรตซ์ ส่วน 2 ตัวล่างนะครับที่ผมทำเสริมเข้ามาด้วยนะครับก็จะเป็นของ Colorful นะครับ Colorful 2060 ได้อยู่ประมาณ 30 เมกะเฮิรตซ์นะครับ ก็เป็น ตัวอย่างนะครับผลที่ได้จากการ ขุดเหรียญคริปโตนะครับที่ผมประกอบขึ้นมา เป็นแนวทางนะครับสำหรับ ท่านที่ต้องการจะประกอบนะครับ ได้เข้ามาดูเป็นค่าตัวอย่างนะครับว่า การ์ดรุ่นนี้นะครับจะ สามารถมีกำลังขุดได้ประมาณเท่าไหร่นะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือค่า overclock นะครับ ครับก็คงต้องขอแนะนำแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้ ส่วนอีกโครงเหล็กหนึ่งนะครับที่ผมทำขึ้นมาก็ จะเป็นรุ่น ที่ผสมหลายการ์ดนะครับ อันนี้เป็นแถมให้นะครับเป็น3070นะครับดูกำลังขุดของแต่ละรุ่นนะครับ3060ก็มีนะครับตัวนี้ผมปลดล็อก LHR ได้ที่ 78.9 นะครับกับ 79 แล้วแต่รุ่นนะครับ ก็ได้แรงขุดเพิ่มขึ้นมาเยอะเลยนะครับ ในส่วนของ3070 ได้อยู่ที่ 65 นะครับ 3060 ได้อยู่ที่ 49.6 นะครับ ตัวอื่นก็ 1160 Ti นะครับอยู่ที่ประมาณ 31 1160 Super ก็ 31.8 นะครับ 32 ก็มี 1160 Super นะครับ ตัวนี้เป็นของ Inno นะครับที่ได้น้อยหน่อย 1160 Super ของ Inno ได้ 31.8 ของ Gigabyte จะได้ประมาณ 32 33 นะครับ ครับก็ ขอบคุณสำหรับการเข้ามารับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ครับสวัสดีครับ